5 ปีต่อจากนี้คุณรู้ไหมว่าจะมีอีกหลายอาชีพที่หายไป อาชีพที่อะไรรู้ไหม สิ่งที่ AI มาทดแทนได้ คุณรู้ไหมว่า AI ทดแทนอะไรได้จำไว้เลยคอมพิวเตอร์เนี่ยมันเป็นการทำซ้ำๆไม่ว่าจะเป็นการบวกเลขอะไรที่มันเป็นสูตรตายตัวที่มันเป็นการทำซ้ำๆโดยที่ใช้ระบบมาแทนได้เนี่ยอาชีพเหล่านี้จะหายไป AI ก็จะเก่งขึ้นเรื่อยๆเก่งขึ้นเรื่อยๆเพราะถูกพัฒนาโดยคอมพิวเตอร์ถูกพัฒนาด้วยระบบนั่นหมายความว่าทักษะที่เราใช้อยู่ในปัจจุบันเนี่ยไอ้อะไรที่มันเป็นการจำเป็นการทำซ้ำๆอันนั้นคุณสู้ AI ไม่ได้แน่นอนเด็กรุ่นใหม่หรือว่าในยุคต่อไปอาชีพที่จะหาตัวจับยากคืออาชีพที่ใช้ไอเดียใช้ความคิดสร้างสรรค์เป็นนักคิดเป็นนักที่สามารถเอาแต่ละเรื่องมาผนวกกันได้นึกออกไหมความคิดสร้างสรรค์คือคุณอาจจะทำอาชีพนี้อยู่อาชีพนั้นอยู่เหมือนเป็ดอะคนที่เป็นเป็ดก็คือเก่งหลายๆอย่างมีโอกาสรอดได้มากกว่าเพราะอะไรเพราะ AI คือคอมพิวเตอร์ทุกอย่างของมันที่ถูกพัฒนาคือการทำซ้ำๆนั่นหมายความว่าอาชีพที่ต้องจดจำอาชีพที่ใช้แบบแผนเดิมๆจะสามารถค่อยๆถูกแทนที่ไปไม่ต้องพูดถึงอาชีพที่ใช้อะไรแทนก็ได้นะอันนั้นหายไปแน่ๆหุ่นยนต์สามารถแทนที่ได้แต่ถ้าคุณจะฝึกทักษะตัวเองในวันนี้คุณต้องฝึกทักษะที่เป็นความคิดสร้างสรรค์ทักษะในการประยุกต์หลายๆอย่างทั้งความเป็นคนการเข้าใจจิตใจการทำให้มันไม่ใช่แค่การทำซ้ำๆหรือเข้าใจอะไรแบบตรงๆตื้นๆนึกออกไหมเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะมาบอกแล้วกันว่ามีอาชีพไหนบ้างที่เหมาะกับการที่จะอยู่ต่อไปในอนาคตและระยะยาววันนี้ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันแชร์นะคะสวัสดีค่ะ